ผู้ทำศาสนาเสื่อมภิกษุทั้งหลายมูลเหตุสีประการเหล่านี้ที่ทำให้พระสัตธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไปสี่อย่างอะไรกันเล่าสี่อย่างคือภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุเล่าเรียนสูตรอันถือกันมาผิดด้วยบทพยัญชนะที่ใช้กันผิดเมื่อบทและพยัญชนะใช้กันผิดแล้วแม้ความหมายก็มีในอันคลาดเคลื่อน ภิกษุทั้งหลายนีมูลกรณีที่หนึ่งซึ่งทําให้พระสัตธรรมเลเๆือนจนเสื่อมสูญไปภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งพวกภิกษุเป็นคนว่ายากประกอบด้วยเหตุที่ทําให้เป็นคนว่ายากไม่อดทนไม่ยอมรับคําตักเตือนโดยความเคารพหนักแน่นภิกษุทั้งหลายหนีมูลกรณีที่สองซึ่งทําให้พระสัตธรรมเลเๆือนจนเสื่อมสูญไป ภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งพวกภิกษุเา่าใดเป็นพหุสูตรคล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาภิกษุเหล่านั้นไม่ได้เอาใจใส่บอกสอนใจความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆเมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับดับไปสูตรทั้งหลายก็เลยขาดผู้เป็นมูลรากไม่มีที่อาศัยสืบไปภิกษุทั้งหลาย นีมูลกรณีที่สมซึ่งทำให้พระสัตธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไปภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งพวกภิกษุชั้นเทระทำการสะสมบริการประพฤติย่อหย่อนในใจศิกขาเป็นผู้นำในทางซามไม่เหลวแลในกิจแห่งวิเวทธรรมไม่ปลารบความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งผู้บวชในภายหลังได้เห็นพวกเทระเหล่านั้นทำแบบแผนเช่นนั้นไว้ก็ถือเอาไปเป็นแบบอย่างจึงทำให้เป็นผู้ทําการสะสมบริขารบ้างประพฤติย่อหย่อนในใจสิกขามีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ไม่เหลียวแลในกิตแห่งวิเวกธรรมไม่ปรารบความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งตามการสืบไปภิกษุทั้งหลายนีมมลกรณีที่สี่ซึ่งทำให้พระสัตธรรมเลือนจนเสื่อมสูญไปภิกษุทั้งหลายมูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แลที่ทำให้พระสัตธรรมเลือนจนเสื่อมสูญไป